เบ่งสุดชีวิตแล้วอะ ได้แค่นี้
มันมันเกิดจากอะไรอ่ะ
มันเกิดจากอะไรคะน้องย่า
ไม่
อยู่ดีๆก็เป็นเหรอคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ แบบว่าย่าแบบทำงานไม่หยุดด้วยมั้งคะ แล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากที่ที่แบบหนาวมาก ๆ <chuckles>
เวลาจะคุยต้องกระซิบกระซิบกันอย่างนี้เออ
ค่ะ
เออแต่คุณแม่
แล้วจริงๆได้ไปหาคุณหมอหรืออะไรอย่างนี้บ้างหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณหมอว่าไงบ้าง
ให้พักผ่อนค่ะ
ซึ่งเราก็พักหรือยัง
เออ ก็มา
พยายามค่ะ
แล้วคุณหมอบอกไหมคะว่ามันมันจะต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับมาเป็นเสียงสดใสแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยเป็นน่ะ <chuckles>
นอยไหมลูกนอยไหม
เอออึดอัด
ก็ไม่นะ มันไม่เจ็บอะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกขนาด
แค่
งั้น
นั้น
รู้สึกว่าพูดเบาลง
ใช่
จริงๆญาญ่าชอบไหมคะเสียงเซ็กซี่อย่างนี้ชอบชอบไหมคะเสียงเซ็กซี่
ไม่ต้องใช้ energy เยอะ
ไม่ชอบเหนื่อยนะ มันต้องเบ่งอะ
ย่าแล้วอย่างนี้มันกระทบงานไหมถ้าแบบแสดงละครอะไรเงี้ยหรือว่า
ก็ถ่ายทุกวันนะ ไม่เห็น <chuckles>
ก็ต้องถ่าย
ค่ะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเยอะ
เออ
ถ่ายไป ถ่ายไปไม่ ไม่มีเสียงเราไปอัดใหม่ได้ค่ะ
เออแต่ว่าเหมือนแม่บอกว่าเราไปแบบใช้เสียงในงานแฟนมีตซะเยอะอย่างนี้ใช่ไหม มันดีดามัน กับแฟนๆ
จริง ๆ เป็นก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
เออ
แบบเสียงเริ่มหาย
เออ
น่าจะจากแบบเจอแบบ ลบสอง องศา แล้วมาเจอบ้านเราที่แบบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
มันสวิงเนาะอากาศ
สวิง ใช่
นี้การการกับการแสดงละครพอไม่มีเสียงมันอารมณ์อารมณ์มันส่งได้ยังไงอ่ะ
ก็ได้
ก็ต้องได้
แล้วเบรกนานก็บอกบอก
<chuckles>
เออเพื่อ
กองไหมลูกเผื่อมันจะแบบไม่ continue อะเสี่ยว
เขาบอกให้อยากให้เราพักนะ
ก็ได้อยู่
แต่ก็จะเป็นแบบนี้
ได้อยู่คือไปพากย์เอาทีหลังเหรอย่า
ใช่
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
ใช่
เบรกไม่เบรกเบรกไม่ได้เหรอเขาบอก
น้องแย่
อืม
เสียงหาย
ย่าไม่ได้เป็นหวัด ไม่ได้เป็นไข้อะ เสียงมันแค่หายเฉย
แล้วอย่างนี้กระต่ออะสมมติเข้าฉากกระต่ออย่างเงี้ย
เออ
ๆ ต่อก็พูดเบาตามค่ะ
เหรอ
สงสารน้องอยู่
เออ
เออก็ต้องทำงานเนาะต่อไป
ก็ต้องทำงาน
อืม
อุ้ยหนูสู้ชีวิตอยู่นะนะเอ
เออ
จริงๆจริงๆเรา
อ
ไม่ยอมไม่หยุดไม่พัก
จริงๆเรากลัวไหมอ่ะเออเรากลัวไหมพอไม่พักก็มันจะยิ่งเรื้อรัง
คะ ตอนที่ไม่ต้องพูดก็ไม่พูด
โอ้โห
อ๋อแล้วก็ save เอาไว้ save เอาไว้
ใช่ ใช่
ช่วงนี้ก็จะแบบประมาณนี้นึงเก็บพลังพี่แบร์ว่าไงพี่แบร์
ค่ะ ยังไม่ได้เจอเลย
ยังไม่ได้เจอ
โทรคุยไหม
ไม่ ไม่ให้โทร
พิมพ์ด้วย
พิมพ์แล้ว
โอ้ยเอ็นดู
ไม่แสดงว่าไม่ได้ยินเสียงกันหลายวันแล้วสิ
โทรมาก็ไม่มีเสียงให้คุย <chuckles>
ตอนนี้เขาได้พิมพ์พิมพ์กันพิมพ์คุย
ใช่
แล้วส่งอะไรมาบำรุงไหมลูก
คนนั้นก็ยุ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ยุ่ง
เขาซ้อมละครเพลง
ถ่ายหนัง
ละครเวที ถ่ายหนัง และละคร
โอ้โห ก็ ก็ดูแลตัวเอง
ใช่
คุณแม่ก็ดูแลไป
เรียก
อืม
เรียกว่าถึงเสียงหายก็ยังสวีทได้อยู่
เออ
อืม ไม่ ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
นะสวีททางโทรศัพท์แทน
พิมพ์เอา
แล้วเขามี feedback จากตัวอย่างละครกับหมากมาหรือยังชังจู
พี่แบร์เคยเห็น
เออ
ไม่แล้ว
แล้ว อืม ให้เปิดให้ดูแล้ว
แล้วนาง
เขาว่าไงว่าไง
จริง ๆ ภาพมันสวยมากเลยค่ะอือฮึ
เออ
เหมือนแบบ แบบเรา เป็นเรื่อง เป็นเรื่องแรก ๆ ที่ เท่าที่เคยถ่ายมาที่เรา choreograph ค่ะ เหมือนแบบทุกมุมทุกการแบบปะทะของร่างกาย เราแบบซ้อม อารมณ์เหมือนซ้อมคิวเต้น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบทุกอย่างมันแบบเป็นจังหวะ แล้วมันออกมาแล้วมันแบบพอดี อือฮึ
แต่พี่
อย่างคิมว่ายังไงบ้างคะก็ได้เห็นฉากจูบมา
เราเคยคุยกันแล้ว ใช่ค่ะ เพราะว่าของคิมเล่นกับพี่แบร์ก็เต็มที่
เอาคืนเหรอ
แล้วก็ ไม่เอาคืน
การมีการขิงอะไรกันไหมลูก
ไม่ ก็
งานเนาะ
ใช่ค่ะ แบบเน้น เน้นแบบความสวยงามทางภาพ อืม
ย่าด้วยความที่มันแบบเราสนิทกับหมากมากๆอ่ะเวลาเข้าฉาก
ค่ะ
love scene ด้วยกันมันจั๊กจี้หรือมันแบบ
อยากอยากให้ดูเบื้องหลังมาก
ยังไงไหม เออ
เล่นไปขำไป เล่นไปแบบ <laughs>
มันมันไง มันเขินเหรอ?
หรือมันแบบไม่
มันตลกมากกว่าค่ะ
มันตลก
เออ
อืม เหมือนแบบให้จูบแบบเนี้ย
ว้าย ตายแล้วอะ
เออเออ
ได้นะ
ว้าย
อย่าท้านะจ๊ะญาญ่าอย่าท้า
like like เหมือน
ยกตัวอย่างได้ดี
นะจ๊ะ
แบบแบบ แบบเป็นเพื่อนที่แบบเราเจอกันมาแบบ
เออ
อา
ตั้งแต่เรา like you know แบบเรารู้ รู้จักกันมากๆแล้วแบบ
อืม
<chuckles> ตอนที่ต้องเล่นอะไรแบบนี้มัน มันขำโดยส่วนมากเราจะแบบ คัตแล้วขำ แล้วก็คัตแล้วก็แบบ <laughs> อืม
ละคร on air จะยิ่งกว่านี้ใช่ไหมย่าอันนี้แค่น้ำจิ้มเล็ก
คือเรื่องนี้เน้นแบบ เน้นความเป็นจริงของสถานการณ์
ๆอืม
กว่าทุก ทุกเรื่องที่เคยเล่นมา อือฮึ ก็ ก็เต็ม เต็มที่ค่ะ
แต่รับประกันความดราม่านะ
Please enjoy ค่ะ ฮะ
รับประกันความดราม่าสุดๆนะ
ไม่ drama เป็น comedy
โอ้
comedy
<laughs> มันคือ comedy
comedy เหรอ
comedy สุด
ตัวอย่างไม่ comedy เลยนะหนู
comedy สุด ๆ
แต่เราจะเป็นเป็นภรรยาพ่อพระเอกนะ
<chuckles> comedy ค่ะ
นี่การันตีนะ
เออ
คือ
เออ
แต่ว่าจะเป็นแบบ
ไม่หลอกนะ
จะเป็นแบบร้องไห้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ใช่ค่ะ อือฮึ